พอวันดีคืนดีเรานึกอยากจะมีแฟน เราก็เลยไปโหลดไปโหลดแอป Tinder นะคะ
อืม
ค่ะ
พูดได้ใช่
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะได้ครับ พูดไปแล้วค่ะ
ก็ <laughs> ก็ไปโหลดแอป
<chuckles>
ค่ะ
Tinder อะแล้วยังไงคะ?
ค่ะ
อ่าโหลดแอป Tinder มาทีนี้เราก็คลับคล้ายคลับคาถึงบุคคลนั้น แต่เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นผู้ปกครอง เราก็กด add ไปโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
อ๋
อืม
อ่า
อ
Club Friday.
รักผ่านจอหรือรอเจอหน้าจริง
สวัสดีค่ะกระต่าย
สวัสดีค่ะ เรามีอาชีพเป็นครูนะคะพอวันดีคืนดีเรานึกอยากจะมีแฟน เราก็เลยไปโหลดไปโหลดแอป Tinder นะคะ ทีนี้เราก็คลับคล้ายคลับคาถึงบุคคลนั้น แต่เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นผู้ปกครอง เราก็กด add ไปโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรอะ
อ๋
อืม
อ่า
อ
เราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใช่หรือไม่ใช่เราก็กด add ไป ทีนี้พอกด add ไปเขาก็เลยทักมา
อืม ก็แมตช์
เขาก็เลยทักมาเขาก็ถามว่าจำได้ไหม
แมตช์กันก็คือเขาก็คือเขาจำ
เราก็เลยบอกว่าจำไม่ได้
เขา จ เขาจำเราได้
ค่ะ
อืม
เขาจำเราได้ใช่ค่ะเขาก็ถึงเขาก็ถึงรับเราในใน
อืม
Tinder เขาก็เลยทักเรามาเองว่าจำเขาได้ไหมเราก็เลยบอกว่า
ครับ อืมๆ
จำไม่ได้ แต่ก็คุ้นๆอยู่ใช่หรือเปล่าเขาก็บอกว่าใช่
ค่ะ อืม
อ่าแล้วเราก็เลยถามอ้าวคุณมีครอบครัวอยู่แล้วนี่ทำไมคุณถึงมาเล่นแอปนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องการไปหา
อืม
เอฟ ดับเบิลยู บี อะค่ะ
อา
อา
ค่ะ ต้องการ Friend with Benefit
อ่าเราก็เลยบอกว่า
มาหาคนเพิ่ม
เราเราไม่ได้ต้องการแบบนั้น เราต้องการมาหาแฟน
ค่ะ
อืม
อ่าเขาเขาก็เลยเราก็เลยคุยกันเหมือนแบบอ่าเป็นคนรู้จักกันมาก่อน แต่ตอนที่อยู่ในโรงเรียนเราไม่เคยคุยกันเลย เพราะว่าเราไม่ชอบหน้าเขาเขาจะดูเป็นเป็นคนหยิ่งๆ
ค่ะ
อืม
เราก็เลยไม่เคยคุยกับเขา
อืม
ครับ
ค่ะ
พอเราได้คุยกับเขาไปเรื่อยๆเขาก็เลยเริ่มบอกกับเราว่า เออเขาชอบเรามานานแล้ว แอบชอบเราตั้งแต่ตอนที่เราดูแลลูกเขา
อืม
อือฮึ ค่ะ
อ่า แล้วเขาเขาก็เลยส่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยบันทึก แอบบันทึกเราระหว่างที่เราทำกิจกรรมกับลูกเขานู่นนี่นั่นต่างๆ เวลามาส่งลูกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเก็บรายละเอียดทุกอย่างส่งมาให้เราดู
ครับ ๆ อืม
ค่ะ
แล้วเราก็เลยไม่เชื่อเขาว่าเขาชอบเรา เราก็คิดว่าเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่เจ้าชู้อยากจะได้ผู้หญิง อ่ะเราก็เลยเราก็เลยบอกเขาว่าเราไม่เชื่อ
อืม
อ่า เราไม่อยากจะมีเรื่องราวแบบนี้เพราะเราเป็นคุณครู
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่เชื่อ เออก็เดี๋ยว add ไลน์ไป เราก็เลยบอกว่าเรา add ได้ยังไง เราไม่เคยมีเบอร์กันนี่เขาก็บอกว่าก็เขาชอบจริงๆไงเขาแอบทำไว้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างไว้นานแล้วพอหลังจากนั้นเราก็เริ่มคุยกันมากขึ้นก็เลยถึงเริ่มเจอกันที่ร้านกาแฟพอเจอกันมันก็เริ่มมีความรู้สึกดีแล้ว
ครับ
แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆกินข้าวอะไรเงี้ยกันมากขึ้นอ่ะนะคะ
อืมอืมครับ
อืม
ใช่จนมาถึงตอนเนี้ยก็คือสามปีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้จักกันจริงๆก็คือสี่ปี
โอ้
ก็คือเหมือนเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เปรียบเสมือนเป็นแฟน ถ้าเขาไม่ได้มีโลกใบที่หนึ่งคือเราเป็นแฟนเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะรู้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
รู้ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาหมดเลยนะคะ
อืม
มากกว่าแฟนในปัจจุบันของเขาอีกที่เขาแต่งงานแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่ะจนเราจนเราเริ่มรู้สึกว่ามันเกินไปแล้วแล้วมันแล้วมันก็เออมันมีความสัญญากันด้วยที่เราจะต้องมีลูกกัน เราสัญญาถึงขั้นมีลูกกันแล้ว
อืม
นะคะอ่าถึงขั้นที่เขาจะบอกกับทางบ้านของเขาทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมมันนานจังเลยทำไมเขาบอกแล้วแล้วทำไมผู้หญิงถึงโอเคล่ะพอเขาบอกว่าเขาไปบอกมาแล้วผู้หญิงโอเคเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงจะโอเค
แล้วกระต่ายไม่ ไม่เขินเหรอคะ เวลาเจอลูกเขา?
เออพอดีว่าเราอ่ะได้ดูแลลูกเขาในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ประมาณสามเออประมาณเหมือนแบบ พอลูกเขาสามสามปีได้อย่างเงี้ยเราออกจากที่ทำงานนั้น เรามาทำอาชีพส่วนตัวค่ะ
อืม
เข้าใจ ๆ แต่หมายถึงเขินตอนเนี้ย เพราะในที่สุดแล้วเราก็เป็น
เออตอนนี้เราเราเราไม่ได้คบลูกเขาจะถามจะถามว่าตอนแรกที่ที่เราที่เราอยู่กับลูกเขาตอนนั้นเขินไหมเรากลับรู้สึกดีกับลูกเขามากขึ้นค่ะ
เราเป็นคุณครูนะ ใช่ ๆ ๆ
เรา take care ดูแล support ลูกเขาทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงครอบครัวเขาด้วยเลย
อืม
เป็นพี่ ไม่หรอกคำว่าเขินน่ะ จริง ๆ คือพี่ พี่จะใช้คำว่า แล้วเราไม่อายเหรอ
ละอายใจ
เพราะว่าหนึ่ง
อืม
เป็นคุณครูอะ ที่เด็กก็ยกมือยกมือไหว้อยู่เลย
อ่าอ่าอ่า
แต่ที่สุดแล้วมาแย่งพ่อเขาไง
ค่ะ
ใช่เปล่าคะ
เข้าใจค่ะ
กระต่ายในที่สุดแล้วตอนนี้เราก็เฝ้ารอแล้วล่ะว่า เมื่อไหร่เธอจะเลิกกับครอบครัวเธอเพื่อจะมาชัดเจนกับฉันถูกไหม?
อ๋อตอนนี้ไม่เลยค่ะตอนนี้หนูเลือกที่จะไปบอกผู้หญิงคนนั้นแล้วค่ะหนูได้บอกผู้หญิงกับคนหนูได้บอกผู้หญิงคนนั้นแล้วเรียบร้อยคือผู้หญิง
อืม บอกว่า
อืม
ก็บอกเขาไปเลยว่าเออผู้ชายของคุณเนี่ยได้เคลียร์กับคุณแล้วใช่ไหมต้องการต้องการรู้ความจริงเขาบอกอุ้ยไม่เคยมาคุยนะคือเราอ่ะก็รู้จักกันด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เลยบอกไม่จริงแล้วแหละเออเราก็เลยรู้แล้วอ่ะมันก็แน่นอนเป็นจริงอย่างที่เราคิดไว้ด้วยว่าผู้ชายโกหก
อืม
แล้วเขาก็เลยบอกให้เราเลิกทีนี้เราก็เลยเลิกอ่ะเราก็เลยเลิกกันแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราเคยตกลงกันไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะแอบกลับมาคบกันเหมือนเดิมเพื่อให้ผู้หญิงคนใบที่หนึ่งเนี่ยรู้ว่าเราเลิกกันไปแล้วแต่จริงๆแล้วเรากลับมาคบกันเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ๆ
แล้ววันนี้โทรเข้ามา
ค่ะ
ต้องการอะไร
อืออยากถามอะไรไหมคะ?
<chuckles>
วันนี้ที่โทรเข้ามาเนี่ยใจจริงๆของเราถามว่าในการกลับมาคบกันครั้งนี้มันต้องเจอกับความเจ็บปวดมากขึ้นกว่าตอนแรกที่เขายังไม่รับรู้แน่นอนค่ะมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าจากตอนแรกที่หนูพยายามอ้อนวอนเขาให้เขาตอนแรกผู้ชายอ่ะก็มีเหมือนกันมามาบอกว่าเออเขาก็พอพอแค่นี้เถอะเขาก็แบบเริ่มแบบกูเออรู้สึกอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ ๆ
นะคะมีความเปลี่ยนไปเราก็ขอร้องเขาเราก็บอกเราอยู่ไม่ได้เพราะทุกวันนี้เราก็มีแต่เขาคนเดียว
ค่ะ
ทั้งๆที่ในใจหนูก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็เป็นอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้เราก็ไม่รู้อนาคตนะคะแต่คือตอนนี้หนูตัดใจจากเขาไม่ได้
อืม
อืม ค่ะ ก็ตัดใจไม่ได้ก็ยอมรับในสถานภาพการเป็นตัวสำรองต่อไปค่ะ เพราะว่าที่สุดแล้วเราไม่มีวันเจอรักแท้จากสามีคนอื่นค่ะ
หนูอยากขอคำแนะนำว่าหนูควรจะต้องตัดใจออกจากผู้ชายคนนี้ยังไงให้ให้ไม่เสียใจมากอะคะ
ไม่ค่ะย
ไม่มี อืม
เสียใจอยู่แล้ว
อืม มันไม่มีทางครับ
อืม ยังไงก็เสียใจค่ะ
แต่จะบอกให้ว่าความสุขของคุณกระต่ายในวันนี้เนี่ย จริงๆเป็นความสุขแบบตุ้มๆต่อมๆเนาะ ไม่รู้ คือไม่ได้แบบ แบบสุขแบบเต็มที่อะ สุขแบบที่เขาก็แอบหลอกเราด้วย ต- ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บอก บอกภรรยาแล้วนู่นนั่นนี่
อืม
แต่จริงๆแล้วมันแค่ส่วนเดียวฮะ
ค่ะ
หลักๆก็คือความสุขของคุณกระต่ายกำลังทำร้ายชีวิตอีกสามชีวิต ลูกเขา ภรรยาเขา
ค่ะ
อืม
ให้เกียรติความเป็นผู้หญิงอย่างเรา
ม
และให้เกียรติอาชีพครูของเราด้วยค่ะ
แล้วก็ทำ
อืม
ค่ะ
ทำลายความสุขของตัวเอง คือก็ ก็กำลังงงอยู่ว่าเราจะมี แล้วเราจะมีความสัมพันธ์แบบนี้ทำไม เพื่อ
อืม
ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ สุขแบบไม่เต็มที่แต่ว่าทำร้ายคนเต็มไปหมดเลย คุณกระต่ายเคยได้คุยกับภรรยาของเขาแล้วภรรยาเขามีทีท่ายังไงบ้างครับ เสียใจโกรธ
เฉยๆค่ะเฉยๆไม่เลยเขาเฉยๆ
เขาเฉยๆ ไม่มีความรู้สึกอืม
พี่เดาได้ว่าทำไมเขาเฉย เพราะเขารู้ว่าสามีจะให้คุณค่ากับใครมากที่สุด
คือจริงๆแล้วหนูไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะแล้วการที่หนูเลือกที่จะตัดสินใจไปบอกทางทางทางผู้หญิงเนี่ยคือเราก็อยากจะคุยกับเขาโดยปกติอ่ะจริงๆก็เคยผ่านในเรื่องที่แบบการที่โดนนอกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเองแต่ว่าสุดเอ่อแต่คือหนูเนี่ยจะเป็นคนที่รับได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องรับได้เหมือนอย่างที่เรารับได้นะคะตรงเนี้ยหนูก็เข้าใจ
ใน ค่ะ การที่น้องไปคุยกับผู้หญิง
อ่า
เพราะหนูอยากรู้ว่าถ้าเกิดผู้หญิงรู้
จะเลิกไหม
จะเลิกไหม
ไม่ใช่ค่ะการที่หนูไปบอกผู้หญิงคือหนูอยากมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้ได้โกหกหนูจริงๆ
อืม
อ่ะแล้วถ้าหนูเช็คแล้วก็รู้ว่าโกหกแล้วไงต่อล่ะ หรือยังเดินเดินหน้าต่อเลย
อืม
ก็พยายามที่จะตัดใจออกเพราะว่าบอกมันเหมือนได้ลงไปกับเขาแล้วอะค่ะมันได้ลงลึกกับความรู้สึกไปกับเขาแล้วการที่หนูไม่มีเขาอยู่ถึงแม้จะเจ็บปวดแค่ไหนเนี่ยมันก็รู้สึกยากที่จะตัดออกยังไงไม่รู้อะค่ะ
งั้นก็เดินหน้าต่อค่ะ เป็นตัวสำรองทั้งชีวิตได้ มันก็มีแค่สองทางเลือก
แต่ถามว่าหนูอยากเลิกหรือเปล่าหนูก็อยากเลิกค่ะ
จนกว่าเขาจะไม่เอาเราค่ะ กระต่ายหลายๆครั้งมันจะเป็นเช่นนี้ เราฟังจากใน Club Friday มาบ่อยมาก บางคนบอก อ้าว แล้วทำไมวันนี้ถึงเลิกได้ อ๋อ เปล่าค่ะ เขากลับไปแล้วเขาก็บอกกับเราว่า เขาอยากทำสิ่งที่ถูกต้อง ก็มี ถ้าวันนี้หนูไม่ให้เกียรติตัวเอง ก็ต้องรอให้เขาลดเกียรติของหนูอะ คือกลายเป็นคนที่เขาต้องไล่ก่อนถึงจะไปได้อะคือพี่ไม่ได้บอกว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ครูทำได้นะคะ แต่บังเอิญว่าความเป็นครูเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่มันค้ำคอพอสมควร น้องจะเอาอะไรไปสอนคนอื่นล่ะ ในเมื่อสิ่งที่มันเป็นสิ่งถูกต้องเลยยังทำไม่ได้เลยอะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกค่ะ เลือกแบบไหนได้แบบนั้น เลือกเป็นคนที่เป็นตัวสำรอง ก็ต้องรับความสุขสำรอง
อืม
รองจากคนอื่นๆอยู่แล้ว
เขาแค่แค่คนคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งอะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วยิ่งถ้าเรากลับไปนะ
ค่ะ
โอ้ย ของตายแล้วเลยอะ
อืม อืม
ไม่ต้องดูแลมากก็ได้ เพราะว่ากระต่ายไปไหนจากเขาไม่ได้หรอกนะคะ ยอมกินตำแหน่งนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ หวังว่าจะมีสักวันที่เราสามารถภูมิใจในความเป็นตัวเราได้นะ
นะครับ
นะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้มแข็งนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
รักผ่านจอหรือรอเจอหน้าจริง